Hello สวัสดีจ้ะ ฉันออกมาหา ชาบูกินนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน อันนี้อากาศมันร้อนมากเลย คือ เขาบอกว่า ให้เราเนี่ย คือ YouTube แจ้งมาว่าเราอะ คือเหมือนกับแบบทำคลิปน้อยไง ทำคลิปน้อยนี่ก็แบบ ทาง YouTube ก็บอกให้แบบทำคลิปเยอะได้มีคนดูอะไรเงี้ย ฉันก็ทำคลิปน้อยไง ก็เลยมากินชาบูแถวบ้านเลยได้ถ่ายคลิปไปด้วย ไป เดี๋ยวเราไปกินชาบูกันนะโหคนติดตาม10,000นี่ดีใจมากเลย เดี๋ยวจะมาบอกนะจ๊ะว่าแจกของรางวัลให้ใครยังไงกันบ้าง ไปกินชาบูแถวบ้านกัน ไป โอ้ เดี๋ยวก่อนเดินลัดเลาะกัน ร้อนมากเลยเธอฉันกางร่มเนี่ย โอ้ ฉันไปรีวิวชาบูฉันไม่กินบ่อยมากเนี่ย มาถึงร้านแล้วเธอร้านนี้ฉันกินบ่อยมากเลย เดี๋ยวพาไปดู
นี่ก็เป็นแบบ ในราคา 209 บาท เธอก็ตักได้แบบเต็มที่เลยนะ ส่วนน้ำก็จะมีราคาเพิ่มเติมไปอีก 38 หรือ 39 บาทนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เธอก็แบบตักๆกินได้อะไรเงี้ย ของเยอะ ของ100กว่าชนิด ทั้งหมดก็รวมๆแล้วประมาณ 248 บาทเน็ตๆก็โอเคอยู่ 248 บาทเน็ตๆก็โอเคอยู่ ฉันมากินบ่อยมาก ก็แบบมากินทีนึงใช่ป่ะ ก็แบบพนักงานก็จะรู้แล้วมาคนเดียว เพราะว่าแม่ฉันเนี่ยก็แบบว่า เขาบอกว่าเขาไม่ชอบกินบุฟเฟ่ต์เพราะว่ากินบุฟเฟ่ต์แล้วกินได้เยอะ เขากลัวอ้วน ฉันไม่กลัว เพราะว่าจริงๆฉันก็กินน้อยน้ำจิ้มเยอะไง น้ำจิ้มมีตั้ง รู้สึกจะ6ชนิดนะมั้ง เนี่ยเยอะไปหมดเลย น้ำจิ้มงา น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มชาบู รสหวาน รสอะไร อันนี้ก็เป็นพิซซ่า เห็นไหมอันนี้ฉันชอบกินมาก ก็คือแบบเป็นพวก เนี่ยของกรุบกริบกรุบกริบอะไรเงี้ย เยอะ แล้วก็มีพวกเนี่ยเห็นปะ ขนมจีนก็มี แล้วก็มีหมี่หยกอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ฉันกินอะไรได้ไม่เยอะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก็มีซาลาเปา เอ้ย อร่อยนะ ชอบ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นมุมของหวานโซนแบบของหวานจุกๆช่ำๆ นี่ อันนี้ฉันชอบกินปอเปี๊ยะของเขามากเลยอ่ะ เพราะมันแบบอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็รู้สึกว่ามันแบบได้รสชาติอันความฟินเวอร์มาก อันนี้ก็เป็นแบบมื้อกลางวัน ซึ่งก็จัดไปตอนประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามอ่ะ ฉันก็ใส่น้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มเขามีเยอะนะ แต่เดี๋ยววันหลังค่อยถ่ายแบบมาให้เยอะๆเลย เพราะมากินบ่อยมาก กินบ่อยจนอันนี้เขาก็จะให้จานมาเราสามารถที่จะแบบสั่งเพิ่มได้นะ หมู เดี๋ยวฉันมาตักนี่ ตักน้ำแข็งก่อน ตักเข้าไป น้ำแข็งก็เท อ้าว หล่นมั่งอะไรมั่ง ช่างมันเถอะ นะ ใส่น้ำแข็งไง แล้วก็เดี๋ยวกินก็กินชาดำเย็นอะไรเงี้ย มันก็มีน้ำพันชาดำเย็น อัญชันอะไรอย่างเงี้ย น้ำเปล่าเธอก็กินได้นะในราคาที่แบบ refill เราก็ไปกิน นี่ ไป คือการทำคลิปเนี่ยคือถ่ายคนเดียวไง ก็จะแบบว่า มุมการถ่ายมันก็จะได้น้อยนะ มันไม่มีคนมาช่วยกันถ่ายด้วย ของก็เยอะเพียบอลังการ ถ้าใครเป็นคนชอบกินจุกๆนี่ก็กินได้นะ เพราะว่าของเยอะจริงๆ เนี่ย เดี๋ยววันหลังฉันค่อยมาถ่ายเจาะเนี่ยเธอ วันนี้ก็เอากุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บไปก่อน น้ำชาบูนี่เขาก็มีให้เลือกนะ น้ำใส น้ำอะไรหม่าล่าอะไรเงี้ย ของฉันมันนี่เลือกแบบน้ำใส แล้วก็ ต้มยำ ใส่เข้าไป น้ำต้มยำเขาก็มีซุปหม่าล่า มีซุปดำอะไรเงี้ย ใส่เข้าไป หม้อร้อนๆ ยัดเข้าไป ลูกบอลชีส ใส่เข้าไป นี่มันจะมีความ ยัดเข้าไปเลย วันนี้ในการถ่ายทำนะ นี่ วันนี้กินไม่เยอะก็กินนิดหน่อยกรุบกริบถามว่าคุ้มไหมก็คือ เรา บางทีเนี่ยเราไปกินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยชามเดียวก็200กว่าบาทแล้ว อันนี้ก็ถือว่าคุ้มอะนะ ก็กินนู่นกินนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าคุ้ม จิ้มจิ้มลวกๆจ้ะ นะ เป็นชาบูใส่เข้าไป วันนี้เราเลือกตอนช่วงเวลาที่คนไม่เยอะไง เพราะว่าถ้าเป็นตอนเย็นนี้คนจะเยอะมาก ฉันทำอะไรเนี่ย ฉันก็แบบ น่า นี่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  เป็นการปรุงแบบไม่ค่อยจะพิถีพิถันนะ มีอะไรก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวค่อยตักมากินทีเดียว อยู่คนเดียวเธอ ไม่ต้องแบ่งใครนี่ ฉันก็ทำไข่ดำไข่ดาวไปด้วยนะ นี่ ราคา 248 บาท มันเป็นแบบอาหารสาวโสด บุฟเฟ่สาวโสดตอนกลางวันนะ สภาพโต๊ะก็ไม่ค่อยจะน่าดูเท่าไหร่หรอกนะ ไป อยู่คนเดียวเธอ ฉันก็ต้องแบบว่า นี่ถ่ายทำเองอะไรคนเดียวอะไรอย่างงี้ เธอเห็นไหม ดูสภาพฉันต้องตั้งกล้องเองอะ แล้วก็กินอันนี้เข้าไป โอ้ เธอรู้เปล่าว่า บางคนบอกว่า เฮ้ย ทำไมมากินแบบบุฟเฟ่ต์คนเดียวเนี่ยไม่มีความสุขเหรอ มีความสุขเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แบบ คือฉันจะบอกว่ามันมีเงินนะนะ มันมีเงินมันก็กินได้ทุกสิ่งทุกอย่างอะเธอ มีเงินก็แบบกินได้อะ กินเข้าไป นี่เห็นไหม อันนี้คือสภาพตอนที่ยังไม่ได้แปลงร่างนะ เพราะว่ายังเป็นสภาพที่แบบจับกล้องจะจับกล้อง ดูไปขี้เกียจตัดต่อไงเธอ เข้าใจป่ะ ฉันก็มีการแบบ ลังเลว่าฉันจะทำอะไรดีจริงๆ ฉันก็แบบ ความจริงวันนี้ฉันต้องการที่จะแบบถ่ายแล้วพูดไปด้วยนะ ขี้เกียจมาพากย์ทีหลังทีนี้มันมีเสียงเพลงอะเธอ เพลงลั่นร้านเลยก็เลย ไม่เหมาะแก่การพูด ไม่เหมาะแก่การที่จะแบบว่า ปล่อยคลิปพร้อมเสียงเพลงนะ เดี๋ยวจะเจอค่าลิขสิทธิ์อีกอะ ยัดหัวกุ้งเข้าไป อีแกะกุ้งมาละ ยัดเข้าไป เห็นไหมการกินคนเดียวเราจะทำยังไงก็ได้ เราไม่ต้องห่วงสวยห่วงอะไร ถ้าเรามากินกับผู้ชายเราแนะนำนะ ไม่ควรมากินชาบูตอนรักกันแรกๆ เพราะว่า มันจะเป็นแบบ มันจะมีควันแล้วหัวเราจะเหม็นด้วย แล้วก็แบบเราก็จะแบบกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราจะกินอะไรได้ไม่เยอะ เพราะเราจะต้องเหนียมอายใช่ป่ะ ถ้าอย่างเงี้ยเราจะกินอะไรก็ได้เลอะปากยังไงก็ได้ เราจะทำตัวยังไงก็ได้แบบเราก็แบบเนี่ยกิน ฉันก็ลังเลจริงๆ ฉันไม่ได้ถ่ายมุมสวยนะ ฉันก็จะดูว่าไอ้กล้องที่ฉันถ่ายไปเนี่ยโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย คือพนักงานที่นี่เขาไม่แปลกใจกับฉันหรอก เพราะว่าฉันมากินบ่อยมาก เดินเข้ามาก็รู้แล้วมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เดินมาไง ถ้าเกิดเราจะไปชาบูที่อื่นอย่างเงี้ย เราต้องออกจากบ้าน เราก็ต้องแบบเตรียมค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยค่าเดินทางมากกว่าค่ากินบุฟเฟ่ต์นี้เดินมา มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะประหยัดเวลา ฉันก็กินเข้าไป เนี่ยก็สามารถที่จะแวะมาได้นะเธอ ก็เดี๋ยวฉันก็จะแบบว่า การกินของฉันน่ะ แล้วฉันก็โชว์หินมงคลด้วยเห็นไหม ไอ้ลูกบอลชีสเนี่ยนะ อร่อย ฉันจะเล่าให้ฟังเธอ ฉันน่ะแวะไปกินที่หนึ่งอะ แล้วแบบ ราคาแพงกว่านี้ไง ก็คือมันเป็นเขียนว่าบุฟเฟ่ต์แต่มันมีค่าอื่นค่าอะไรแบบมากมายเยอะแยะแบบ ที่มันแบบชาร์จอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เนี้ยไม่ชาร์จ ฉันก็เลยรู้สึกว่ากินแล้วเนี่ยฉันเกิดความรู้สึกที่แบบสบายใจ อะร้อนร้อนมีการร้อนอีกเนาะ มันก็แบบมีความสบายอกสบายใจอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยรู้สึกว่าการมากินร้านนี้แล้วแบบฉันนั่งเท่าไหร่ก็ได้ จะนั่งกี่ชั่วโมงก็ได้ เพราะมันไม่ใช่ชาบูในห้างไงเธอ ฉันก็กินผักเข้าไปด้วย ฉันกลัวว่าเดี๋ยวฉันจะอ้วนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วฉันก็อ้วนนั่นแหละนะ อันนี้คือเกิดผิดยุคไง ถ้าเกิดยุคสมัยเนี้ย อย่างกุ้ยเฟยนะ หุ่นอย่างฉันเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นยุคแบบ เขาเรียกว่ายุคทองสมัยราชวงศ์ถังต้องอวบๆอย่างเงี้ยเธอ เนี่ยเห็นไหม หน้าตาเป็นการ์ตูนมากเลยวันเนี้ย กินแบบ เฮ้ย แต่ฉันมีความสุขเลยนะ ใครบอกว่า เฮ้ย เราแบบ มากินบุฟเฟ่ต์แล้วเราจะรู้สึกว่ากินคนเดียวอ้างว้างอะไรเงี้ย เฮ้ย มีเงินนะแก แกไม่ต้องรู้สึกอ้างว้างเลย ก็เลยแบบรู้สึกแบบมีความสุขได้อะไรอย่างเงี้ย กินไปเนี่ยกินทั้งชาบู แล้วก็โซยปอเปี๊ยะยวนไปด้วย แล้วก็นี่ด้วย นี่ แต่ที่นี่ซาลาเปาเขาอร่อยจ้ะเธอ ฉันก็กินซาลาเปา ของเขาอร่อยทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ กินซาลาเปาไปด้วยแก้มกับชาบูไปด้วยเห็นไหม กินได้อย่างแบบไม่หวั่นเลยว่ามันจะเลอะปากหรือมันอะไร เพราะเราไม่มีผู้ชายมาด้วย ถ้ามีผู้ชายมาด้วย เราต้องไปกินพวกร้านสเต็กสวยๆ หรือว่ากินอะไรที่มันแบบคีปลุก เพราะอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าไม่สามารถที่จะแบบกินอะไรได้ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะเธอที่ได้กดติดตามคลิปของฉันเนี่ย ฉันรู้สึกว่าการที่ฉันมีคนติดตาม10,000เนี่ยฉันดีใจมากอะ เดี๋ยวฉันก็จะปิดคลิปด้วยความมูมมามนะ เธอก็แบบ ขอบคุณมากที่แบบติดตามกันนะ ก็จะปิดคลิปด้วยความมุมมามนิดนึง เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงของชีวิตไง ไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่โกหกหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ เทพธิดาพยากรณ์ต้องการที่จะแบบมีคลิปอื่นๆมากมายนอกเหนือจากการเป็นหมอดูแหม